สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอแก๊งสามซ่านะคะ มา หลายคลิปมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาชม แก๊งสามซ่านะคะ ตอนนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งซ่านะคะ เป็นสี่ซ่าและสี่ยอดกุมารนะคะ อันนี้คือน้องดวงดีนะคะ แม่วาลองทดลองใส่ชุดหมีนะคะ ให้กับน้อง มันก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะ ก็ มาแล้วนะคะ เป็นนุ่มแล้วนะคะ FC ท่านใดไม่ได้เจอแก๊งสามซ่านาน มาชมอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ เริ่มจะเข้าวัยหนุ่มวัยสาวแล้วนะคะ นี้ สามซ่า อีกซ่าหนึ่งน้องดวงใจนะคะ น้องบุญธรรมนะคะ ก็เริ่มเข้ากับเพื่อนๆได้แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเล่นด้วยกันได้แล้วนะคะ เพื่อนๆไม่รังเกียจแล้ว เพราะว่า น้องบุญธรรมตัวหอมแล้วนะคะ ตอนแรกๆมา ตัวเหม็นนะคะ ใครๆก็รังเกียจ เพราะว่าเนื้อตัวน้องเขาจะมี กลิ่นขยะนะคะ มันคล้ายๆว่ามันฝัง ตามเนื้อตามตัวนะคะ แรกๆก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำให้น้องด้วย กลิ่นขยะก็คงจะติดตัวนะคะ ฝังเพื่อนๆก็รังเกียจ ตอนนี้ตัวหอมแล้ว เข้าไปอยู่ในรางบอลนะคะ เพราะปกติแล้วเมื่อก่อน คนที่เข้าไปอยู่ในรางบอลก็จะเป็นน้องดวงดี เขาจะชอบเข้าไปอยู่ ตอนนี้ล่ะคะ หมดสิทธิ์แล้วค่ะ หมดสิทธิ์แล้ว ติดทั้งหัว ติดทั้งพุงนะคะ ตอนนี้ดวงดีก็เติบโตใหญ่ขึ้นเยอะ น้องดวงใจก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ในรางบอลนี้ก็คือเล็กไปแล้วนะคะ น้องบุญธรรมก็ยังพอเข้าได้นะคะ ก็ ไม่เคย คงจะไม่เคยเล่นนะคะ ก็ยังสงสัยอยู่ พยายามเข้าไปค่ะ จะออกมา เล่นกันกับน้องดวงใจนะคะ น้องบุญธรรม เห็นเด็กๆนะคะ เขาเข้ากันได้ แล้วก็เล่นด้วยกัน ก็ดีใจนะคะ แรกๆเลยสงสารน้องบุญธรรมมากๆเลยนะคะ ไม่มีใครเล่นด้วย เหมือนตัวประหลาดนะคะ เข้าหาใครใครเขาก็วิ่งหนี เขาก็เมิน เอ็นดูนะคะ ความที่ว่าเขาอาจจะ น้อยเนื้อต่ำใจนะคะ เขาก็ไปนั่งหลบมุม ไปนั่งคอตกนะคะ เห็นทุกครั้งที่เห็นน้องบุญธรรมเขาไปนั่งซึม เราเป็นแม่เราเห็นนะคะ เราก็ เครียดนะคะ เครียดแรกๆแม่วาเครียดมากเลย เห็นน้องบุญธรรมเขาชอบไปนั่งซึม นั่งหงอยเหงานะคะ แม่วาก็ทุกข์นะคะ แรกๆทุกข์มากยอมรับเลย พยายามอยากจะให้เขาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้เล่นกัน แรกๆเลยนะคะ แม่วาก็ไม่รู้สาเหตุนะคะ ที่มาที่ไปว่าทำไมแก๊งสามกุมารถึง เหมือนทำท่านะคะ รังเกียจน้องบุญธรรม จนวันนั้น แม่วาสงสัยนะคะว่าน้องบุญธรรมนี่เขาเจ็บเขาปวดตรงไหนในบริเวณ ตามร่างกายของน้องนะคะ จน แม่วานะคะสงสัยก็เลย พาน้องนะคะอาบน้ำเพื่อเราจะได้เห็นชัดนะคะ พอหลังจากที่แม่วาอาบน้ำให้น้องแล้วตัวน้องก็จะหอมสะอาดเลยนะคะ เริ่ม จับจุดได้จับประเด็นได้ก็ตอนที่พอตัวหอมตัวแห้งแล้ว บรรดาแก๊งสามกุมารนะคะ เขาก็เดินเข้าหาน้องบุญธรรม แล้วก็เข้าไปดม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 นะคะ แล้วก็ ทีนี้ ก็เข้าไปเล่นด้วย ไปหอมไปหอมไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บน้องบุญธรรม แม่วาก็ตกใจนะคะ อ้าว เมื่อก่อนก็คือ ถ้าน้องบุญธรรมเดินหานี่ก็คือจะเดินหนีเลย จึงได้รู้ว่าสาเหตุนะคะที่มาก็คือตอนแรกเลยน้องบุญธรรมคงจะ มีกลิ่นขยะกลิ่นเน่านะคะ เพื่อนๆก็เลยคงจะไม่ชอบกลิ่นนี้นะคะ ดูนะคะ ตอนนี้ก็เริ่ม มีความอ้วนท้วนขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไม่สบายต้องไปฉีดยาหลายเข็มเลยนะคะ ให้ทั้งน้ำเกลือแล้วก็ ฉีดยาบำรุง ตอนนี้ก็เริ่มกินได้นะคะ ตอนที่ไม่สบายก็น่าวิกฤตมากเลยนะคะ น่าเป็นห่วงเพราะว่าน้อง เขาจะหายใจไม่สะดวกนะคะ ปอดเขาจะมีเสียงดัง เดี๋ยวถ้า มองดูแล้วน้องอยู่ตัวนะคะ อยู่ตัวแล้วอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวแม่วาก็จะพาน้อง ไปตรวจ เอ็กซเรย์นะคะ เพราะว่า ปอดน้องยังมีการหายใจเสียงดังอยู่นะคะ แต่ว่า รอให้แข็งแรงดีๆก่อนนะคะ ไม่อยากจะเที่ยวไปเที่ยวมาที่เพราะว่า ระยะทางจะค่อนข้างไกล เล่นกับน้องดวงดีนะคะ น้องดวงดีก็เริ่มเข้าสู่วัยหนุ่มแล้วนะคะ เขาอาจจะเล่นกันแรงๆนะคะ แต่แม่วาก็คอยดูอยู่ นี่นะคะ น้องดวงใจของเราตอนนี้ น้องเป็นสาวแล้ว น้องดวงใจนะคะ แม่เสือสาวของเรา เด็กๆอาจจะมองดูแล้วเล่นกันแรงหน่อยนะคะ แต่แม่วาก็คอยดูอยู่ใกล้ๆ ถ้าเห็นจะรุนแรงเกินไปแล้วแม่วาก็จะจับน้องแยก หนีไปกันหมดแล้วเล่นคนเดียวก็ได้นะคะ นั่งมองน้องนะคะ แล้วก็นึกย้อนไป ถ้าแม่วาไม่เอาน้องมานะคะ ป่านนี้ก็คงจะต้องไปวิ่งหลบแดดหลบฝนอยู่ที่กองขยะ ยังคุ้ยกองขยะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีบ้านแล้ว ไม่ต้องไปคอยหลบแดดหลบฝนแล้ว เนื้อตัวก็สะอาดสะอ้านนะคะ ตอนนี้ เริ่มกินอาหารได้เยอะ ท้องก็เริ่มป่องแล้วนะคะ แต่ก็คงจะต้องบำรุงอีกเยอะ เพราะว่ามาใหม่ๆเลยนี่ จับน้องนะคะ มีแต่กระดูกทั้งนั้นเลยอะ เพราะว่าผอมน้องไม่คงจะไม่ได้กินอาหารที่อิ่มเลยนะคะ ใช้คุ้ยเอาตามกองขยะ ถ้าวันไหนรถขยะมาเก็บนะคะ ก็จะไม่มีขยะให้คุ้ย เพราะว่าเขาจะเทเข้าไปในถังขยะแล้วน้องตัวเล็กน้องปีนขึ้นไปไม่ได้นะคะ ตอนที่ช่วงน้องไม่สบายนะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ที่เมตตานะคะ ค่ารักษาพยาบาลให้น้อง แล้วก็ช่วยกันส่งกำลังใจ ส่งอาหารเสริมนะคะ มาให้กับน้อง แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ